ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นครับคือว่าเอ่อ รถบรรทุกมันสำปะหลังแล้วที่ออกมาจากไฮ่ครับแต่ ยังไม่ทันได้ออกฝนตก รถก็เลยจมครับตอนนี้ก็ซอยกันอยู่ เอารถไถสองคันดึงข้างหน้าครับและอีกหนึ่งคันเอ่อดันหลังให้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นได้บ่
พ่วงเข้าไปเลยเนี่ยจึ๊บเข้าไปแล้วก็
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแผนครับบัดทีนี้ ว่าสิให้รถไถข้างหน้าดึงคันหนึ่งแล้วก็ดันหลังอีกคันหนึ่งครับ
ผลสรุปก็คือดึงบ่ขึ้นครับ ก็เลยต้องใช้วิธีถ่ายมันออกจากรถก่อน แต่ปัญหาใหญ่ก็มาอีกแล้วครับ ฝนกำลังสิมาอีกแล้วครับ หลายรอบแล้วครับมื้อนี้
ตอนนี้ก็เฮ็ดงานแข่งกับฝนแล้วครับฝนมาแล้ว
ไอ้รถก็คงถอยได้ไหมล่ะ
เบิ่งทางพี่น้อง รถสิออกได้บ่ อืม ผมหนีก่อนละบ่ไหวฝนมาแล้วครับ
นี่ถ้าไม่มา
ออกไม่ทันแน่นอน
ไถรอบทางไปนี่ปีจากนี่เลย